พี่น้องชาวราศีมีนครับในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 มีเส้นทางของ Wheel of Fortune โชคลาภกงล้อของมหาสมบัติที่จะหมุนเข้ามาพลิกชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมีนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีมีนในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมีนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของพี่น้องชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่ควรระมัดระวังหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานอาชีพวิถีชีวิตของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนนี้นะครับเป็นสี่เหรียญเรื่องของสถานการณ์ลงทุนการงานการเงินที่ตีคู่ไปด้วยกันนะครับ ท่านจะต้องจัดการวางแผนด้วยความรอบคอบระมัดระวังไม่ใช้จ่ายเกินความจำเป็นมีระเบียบในการที่จะดูแลคิดไตร่ตรองและก็มีความมุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าทำอะไรแบบไม่รอบคอบหรือว่าตัดสินใจแบบขาดความระมัดระวังนะครับเดินหน้าต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบนะครับนี่ก็เป็นความมุ่งมั่น การงานของท่านต้องอาศัย จิตใจที่มุ่งมั่นความอดทน ความพร้อมเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญคนที่ขาดความมุ่งมั่นคนที่ แพ้ง่ายๆก็อาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับเพราะว่าเป้าหมายของท่านตั้งไว้แล้ว มีความชัดเจนขึ้นมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็พุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับมีธงแล้วเดินไปถึงเส้นชัยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ดาบนะครับ7ดาบคือข้อที่ควรระวัง สำหรับพี่น้องชาวราศีมีนที่เกี่ยวข้องกับคนในเส้นทางของการทำงานในเส้นทางของวิถีชีวิตนะครับบางทีความคิดเห็นความเห็นต่างความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะเป็นที่มาของความผิดพลาดความเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็อาจจะมีใครบางคนไม่ประสงค์ดีไม่หวังดีทำให้เกิดความเสียหายต่อท่านด้วยก็เป็นไปได้การงานต้องทำงานด้วยความรอบคอบการทำสัญญาใดๆก็ตามต้องศึกษาเรียนรู้ให้แน่ใจก่อนค่อยรับงานค่อยทำงานนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของ การเงินนะครับพี่น้องชาวราศีมีนเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น The Moon The Moon คือ อะไรที่ยังไม่แน่ชัดความคลุมเครือความกังวลด้วยนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังตัดสินใจการรอคอยต่างๆด้วยที่ยังขาดความแน่นอนในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้โดยเฉพาะเส้นทางของการเงินต้องใจเย็นๆนะครับคนที่รอคอยความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเงินว่าจะได้ไม่ได้ว่าจะมาไม่มาประมาณนี้นะครับก็ต้องอดทนและใจเย็นๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเส้นทางของการเงินเป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือเรื่องของการเงินที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับงานของท่านก็จะเริ่มต้นเดินหน้ามีความสำเร็จและโอกาสของการเงินก็จะตามมามีรายได้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นมีกำไร ที่เพิ่มขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับมาช้าใจเย็นๆและมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเส้นทางของการเงินนะครับเป็น7เหรียญนะครับ7เหรียญการเงินมาแล้วทีนี้ก็ต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบว่าคิดอย่างไรทำอย่างไรจัดระเบียบแผนงานต่างๆเงินจึงจะมีความมั่นคงลงทุนอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรเป็นองค์ประกอบสำคัญในเส้นทางของการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของครอบครัวความรักสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1เหรียญนะครับ1เหรียญคือสถานะ การเงิน ที่เริ่มจะดีขึ้นภาพรวมแล้วนะครับการเงินในครอบครัวของชาวราศีมีนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีน่าพอใจเกิดความมั่นคงขึ้นเปิดเส้นทางของการเงินได้ดีนะครับคือเงินจะไหลเข้ามาจะหมุนเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่ใจเย็นๆนะครับโอกาสที่ท่านจะค่อยๆเพิ่มพูนรายได้ผลประกอบการกำไรในองค์ประกอบของครัวเรือนมีเพิ่มขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจในเส้นทางของความรักนะครับ สำหรับท่านที่รอคอยความรักแม้ว่าอาจจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องยุ่งๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับความรักพร้อมที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านครอบครัวของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีความเข้าใจที่ดีต่อกันคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเส้นทางของความรักนะครับมี Hermit อยู่ตรงนี้ Hermit นะครับเป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญในเส้นทางของความรักด้วยนะครับสำหรับท่านที่พอใจ จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้ศึกษาเรียนรู้องค์ประกอบของชีวิตด้านอื่นๆสร้างความสุขสร้างความพอใจสร้างแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหลายๆคนคิดถึงการที่จะเข้าไปจำศีลภาวนาบวชชีพงชีพามอะไรประมาณนี้สร้างกุศลให้กับตัวเองก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตที่ท่านสามารถทำได้ทำแล้วก็จะดีต่อใจดีต่อวิถีชีวิตของท่านด้วยนะครับคือไม่ได้มุ่งไปที่องค์ประกอบของความรักอย่างเดียวแต่มองไปถึงองค์ประกอบรอบๆด้านความสงบความสุขความมั่นคงต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่4คือเรื่องทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนนี้นะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภกงล้อของสิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวราศีมีนนะครับ หมุนเข้ามานะครับช่วงนี้สิ่งดีๆโอกาสที่ท่านจะได้รับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าพอใจมากๆคนที่เคยตกต่ำคนที่เคยล้มเหลวคนที่มีความผิดพลาดบางอย่างเข้ามาในวงจรชีวิตตลอดนะครับช่วงนี้ท่านเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นให้เป็นโอกาสทองได้นะครับการงานที่บอกว่าเคยมีปัญหามีโอกาสที่จะได้รับ งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงการงานแล้วดีขึ้นนะครับงานก็จะเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระพลิกชีวิตได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับการเงินดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆมีกงล้อของโชคลาภหมุนเข้ามาเพิ่มโอกาสในการที่ท่านจะมีความมั่นคงร่ำรวยรับเงินจำนวนเยอะๆก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคนนะครับแม้ว่าท่านจะเกิดในราศีเดียวกันแต่ว่าผลสำเร็จผลต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตที่จะบอกไว้เป็นแนวทางว่าบุญของคนเราแตกต่างกันกรรมของคนเราแตกต่างกันเราได้รับสิ่งใดในแต่ละช่วงแต่ละเวลาที่แตกต่างกันนะครับแต่กงล้อของ โชคลาภยังหมุนเข้ามานะครับซึ่งท่านจะได้รับในช่วงเวลาไหนโอกาสอย่างไรขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่แตกต่างกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของการงานคนที่ทำงานประจำมีโอกาสดีขึ้นเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงการงานได้ดีขึ้นอาจจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานด้วยในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับบางคนก็จะได้รับตำแหน่งใหม่เพิ่มศักยภาพเพิ่มโอกาสของตัวเองนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาวราศีมีนครับในเส้นทางของอนาคตการแก้ไขปัญหานะครับมีราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญคือความมั่นคง ดีเยี่ยมในเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะมีโอกาสที่จะร่ำรวยมีเงินเข้ามาตลอดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับนี่คือการพลิกชีวิตได้สร้างความมั่นคงร่ำรวยขึ้นการเจรจาเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะมาอย่างไรก็ตามการเงินของท่านจะเพิ่มพูนมากขึ้นรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นกำมีกำไรจากการค้าขายการลงทุนต่างๆดีเยี่ยมนะครับนี่คือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการเพิ่มคำพยากรณ์คำอธิบายแนวทางชีวิตนะครับมาดูว่าเป็นอย่างไรเป็น5ไม้เท้านะครับนี้เมื่อกี้นี้มีความร่ำรวยมีสิ่งที่ดีๆตลอดนะครับนี้ใบสุดท้ายยังมีแนวทางที่เป็นข้อแนะนำนะครับ5ไม้เท้าคือการระมัดระวัง ความระมัดระวังต้องมีความรอบคอบการพบปะกับผู้คนการทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะเกิดข้อผิดพลาดที่นำมาสู่ความขัดแย้งได้เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูว่างานของท่านการติดต่อการเจรจาที่จะเจอปัญหาต่างๆมาจากคนอาจจะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะมีความไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลจะทำอะไรขอให้มีหลักเกณฑ์ยึดหลักที่ชัดเจนถูกต้องแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคนะครับอย่าปะทะอย่าขัดแย้งอย่าสร้างเหตุและผลที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมีนในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 นะครับการงานของท่านนะครับต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเรียนรู้พัฒนาการเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มศักยภาพของท่านนะครับและงานของท่านก็มีโอกาสในการเริ่มต้นคนที่รอคอยงานจะสมหวังคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะมีโอกาสเติบโตต่อไปนะครับการวางแผนการจัดการการจัดระเบียบต่างๆการลงทุนยังไงจึงจะประสบผลสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญในการที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้นะครับและก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่ามาจากสัญญามาจากคนมาจากอะไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ควรระวังนะครับส่วนเส้นทางของการเงินนะครับท่านเริ่มที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาได้แก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับหลายๆเรื่องนะครับที่สะสมมาก็จะได้รับการแก้ไขการเงินของท่านจะดีขึ้นงานดีขึ้นการเงินจะเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการจัดระเบียบการบริหารการเงินเริ่มมีความจำเป็นนะครับจะลงทุนอย่างไรจะค้าขายอย่างไรจะทำธุรกิจอะไรมีส่วนสำคัญในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับคนที่รอคอยความรักนะครับมีโอกาสจะสมหวังจะเพิ่มความมั่นคงขึ้นในครอบครัวนะครับในเส้นทางของความรักด้วยนะครับมีการงานที่ดีขึ้นมีการเงินที่ดีขึ้นแต่บางท่านบางคนนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาในช่วงนี้เข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่การสร้างสมบุญกุศลสตัวเองด้วยนะครับบางคนก็ใฝ่ฝันถึงการที่อยากจะถือศีลอด ถือศีลอะไรที่มันเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่จะเกิดขึ้นมาและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งให้ท่านได้รับผลทางด้านที่ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นมีความสุขมีความสงบต่อไปในภายหน้าด้วยนะครับ ส่วนโอกาสทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับมีโอกาสสูงมากๆที่พี่น้องชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่พลิกชีวิตได้จากปัญหาจากจุดที่ล้มเหลวจากจุดที่ตกต่ำท่านสามารถที่จะพลิกเปลี่ยนตัวเองได้ไปสู่ความสำเร็จมีความมั่นคงได้นะครับการงานดีขึ้นการเงินดีมากๆรับเงินจำนวนเยอะๆมีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินแบบมากๆเข้ามาด้วยนะครับและบริหารการเงินด้วยความมั่นคงต่อไปการงานของท่านก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่น่าพอใจนี่คือจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนแปลงจุดที่จะก้าวหน้าไปสู่ความมั่นคงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังต้องระวังปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้ก็ฝากไว้ว่าเป็นแนวทางระมัดระวังป้องกันใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับเพราะว่าส่วนที่ดีเริ่มจะดีขึ้นมากๆถ้าเผื่อว่ามีปัญหาเข้ามาอะไรที่ทำท่าจะดีก็อาจจะเจอปัญหาได้เหมือนกันนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาวราศีมีนนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านทุกคนนะครับจงผ่านพ้นอุปสรรคพบกับโอกาสใหม่ๆพบกับสิ่งที่ดีๆมีความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงมากๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความรักที่สมบูรณ์กันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ